สวัสดีครับผม จะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube เพทาย Channel มาครับผม วันนี้ผมจะพามาชมทีมงานใบบุญ ไถหางบุกเบิกลุยโคลนลุยลม แล้วก็ลุยป่านะครับ <laughs> เป็นยังไงเมื่อก็รอด ลุยป่าว่าแบบนี้ นะครับคลองไปวัดเลย นะครับเอา ไปไอ้ไปเฮ้า ผ่านบ่หมุนเลยอ่ะ มันอยู่หญ้าถ้ามันเป็นหญ้าเครือ นี่ครับหญ้านี่ แล้วก็เป็นต้นไม้แล้วเป็นเครือยุงทึ่ง แล้วก็เป็น ป่าอ้อยเก่า ยังว่าเราเคยไถจักเทือ หญ้าไว้ตั้งหาก โมเมนต้นฝนนะครับนี่มันเดือนธันวาเด้อครับ ธันวาคมนะผมจะปีใหม่แล้ว พวกพี่ๆยังไถหางสามกันอยู่เลย โอ้จะไปปลูกกันตอนไหนเนี่ย <laughs> มาเอาใจรุ่นไส้เพิ่นครับ ขอให้เพิ่นไถแล้ว เหลือปลาไหลครับเหลือปลาไหลเนี่ย เหลือนิดหน่อยเนี่ยประมาณไร่หนึ่งนะครับถ้าเปรียบเทียบได้กับไร่หนึ่งแหละเนี่ย เหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นคูโบต้า M8540 เรา แต่ว่าฝั่งนี้น่าจะลงไม่ได้นะครับเนี่ย แถวนี้น่าจะลงไม่ได้ มันเป็นน้องสาครับ <laughs> น้องสาเก่ามันถมไว้ ไม่เสี่ยงนะครับ อันนี้ก็เป็นพี่ใหญ่เรา7840 ออปติมัสพราม ของงาทุกขั้นครับไม่มีขั้นใดเลยลื่น ถอยถอยถอยไปเก็บไม้ เพราะมันของมาของงามามันไถบ่เขานะครับต้องถอยกลับใหม่ๆ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมาไล่กันแล้วนะครับเนี่ย เหลือหน่อยๆเนี่ย ทางเครื่องไม้ละไถเลยครับ นะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ20กว่าไร่นะครับ แต่ว่าแปลงพื้นที่ทั้งเบิดเนี่ยมัน60กว่าไร่นะครับ แต่ว่าพื้นที่จะปลูกอ้อยเนี่ยประมาณ20กว่าไร่นี่ นะครับ วันนี้เราอยู่กับทีมงานใบบุญนะครับหจก.ใบบุญ โอ้ ดูดิ โอ้โห หมดผานเลย <laughs> ไม่เห็นผานเลยไถลึกจัดอะดูดิ ไปตรงโน้นก็ไปเกี่ยวหญ้าอีกนะเนี่ย เอา โอ้ ลื่นลื่นลื่น ไป โอ้ติดแล้ว ติดหญ้าแล้ว <laughs> โอ้ เอาสิถอยบ่ สิถอยบ่หรือสิไปนาเลย โอ้ไม่ถอยครับไปเลย ขนาดตะกล้องยังเดินลำบากเลยครับ โอ้ เต็มผาน ถอยแล้วถอยแล้วนึกว่าจะไม่ถอย ถอยดันออก ปองผานอีกแล้ว โอ้ เอา ลากไปรถเสียเอ้ย เมื่อยนำเพิ่นอยู่ครับ เจอหน้างานแบบนี้ โอ้ ปวดหัวเลยครับ ใครไม่เจอกับตัวไม่รู้นะครับ หน้างานแบบนี้ ถือว่าโหดเอาเรื่องนะครับ ทั้งลมทั้งหญ้า โอ้ แน่ คลองอีกแล้ว โอ้ เกือบไปบ่ได้ เอา เหลือคันใดบาดนี่ เหลือแมสซี่บ่ เอา แมสซี่เฮาสิมาได้บ่ อยู่ไสล่ะรถ <laughs> ย้อนแสง มาแล้ว มาแล้ว แมสซี่เรามาแล้ว แล้วคันโน้นเป็นไรอ่ะ <laughs> คันโน้นเล่นอะไรอ่ะ <laughs> คันโน้นเล่นอะไรอ่ะ จะขึ้นได้ไหมน่ะ ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ว เอา ชมแมสซี่ต่อ ไป ไป ติดผานอีกแล้วคุณนะ โอ้ เมื่อยนำเด้ครับแบบนี้ เจอแบบนี้เหนื่อยเลยครับ เอาไป ลุย โอ้ย คันนี้ม้วนดินดีมากเลยครับ ผาน อ่ะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะไปถ่ายกันไหน ไปถ่ายอยู่ไหน ฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ